สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่คมชัดลึกเม้นต์เม้าท์
เม้นต์เม้าท์
นะวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ คือวันปิยมหาราชอ่ะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้ก็คุณผู้ชมก็ดึกๆอย่างนี้นะคะ อย่าไปออกออกไปจากบ้านนะคะ มันเปลี่ยวนะคะ
อ่าดูดู
กลับมาดูพวกเรานะคะ มันจะเปลี่ยวยิ่งกว่านะคะ
ไม่ใช่
เอ
เพราะดูพวกเราจะได้รับความบันเทิงแบบเต็มๆนะอืม
อ ถูกต้องเอาวันนี้เป็นวันพิเศษของใครเอ่
เป็นวันพิเศษของน้องชายนะคะน้องการวันนี้วันเกิดน้องการก็อวยพรด้วยละกันขอให้การมีความสุขอ่ะ
ย อื มอายุครบเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองป
ยี่สิบสองขีวบอุ้ยเด็กกว่าเราอีกอ่ะ
แน่นอนน้องฉันยังเด็กมาก
เด็กกว่าเราตั้งปีหนึ่งแน่
โอ้ จะพูดทำไมเนี่ย อ่ะก็ขอให้การมีความสุขละกันขอให้มีคนรักเย่
<laughs> ใช
อะๆตอนนี้ก็ทำงานหนักเมื่อเช้า
ถูก
เห็นว่ามีการทำบุญมีแฟนคลับไปเยอะมาก
ที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎนะอืม
ใช่ก็ขอแสดงความยินดีในวันเกิดวันนี้ด้วยนะจ๊ะน้อง่ชาย
ใช ขอให้ดำขึ้นดำขึ้น เอ้ย ดังขึ้นดังขึ้น
ต้องเออต้องบอกว่าน้องฉันดังขึ้นดังขึ้นไม่ใช่
มันควบกันดังกับดำ
เอ
เออ แต่เมื่อเช้าถ่ายรูปว่าใครไปถ่ายรูปอินสตาแกรมน้องกันมานะคะดำปิ๊บปี่เลย
อไม่ใช่ ไม่
แซวเล่นแหม
ไม่ใช่คือแบบว่า แสงไม่พอ
แซวเล่น
รายการนะเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดนี้กันจะมาที่ตึก่
ใช
นี้ก็ใครอยากแท้รวมกันก็มาได้
ก็มากันเยอะๆนะคะ มาให้นั่นตึกเลยค่ะ ตึกแตกแน่นอนนะคะ
เอ อ อ่ะมา
อ่ะไปเข้าข่าวเราดีกว่า
ใช่มาถึงข่าวนี้ก็เลยดีกว่าค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นกระแส talk of the town มากในโลก
อืม ถูกต้อง
ไซเบอร์นะเกี่ยวกับน้องมารีเบเนอร์
เพราะว่ามีคนเนี่ย
ใช่
ไปแบบเหมือนแบบไปปล่อยข่าวออกมาว่ามารีเนี่ยพาพวกพรรคพวกไปบุกบ้านของนักร้อง
อืม อ่าเขาบอกว่าน้องร้องสาวชื่ออีฟเอ
อืม
อาเดี๋ยวเขาอ่านนะนะเอริซเอริซาเบธอลิซาคูรุเวเวรุกรถ้าอ่านผิดยังไงก็โอ้โหชื่อยาวมากนะ
เอ อลิซาเบธ เออ โอ้ย ชื่อนางยากมาก
อ่ะก็ชื่อน้องอีฟละกันอ่ะ
อืม
คือเขาบอกว่าเนี่ยอีฟเนี่ยมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวทั้งหนังสือพิมพ์หลายฉบับเลยว่าถูกมารีและกลุ่มเพื่อนไปก่อก่อกวนที่บ้านเออไป
อืม ใช่ บุก ใช่ หรือว่าเรียกเขาว่าบุกรุกไหม ใช้คำว่าบุกรุกหรือเปล่า
ไม่บุกรุกเพราะว่าเขาอยู่แค่บริเวณหน้าบ้านแต่ว่าไปอาละวาดกดกิ่งและด่าทอ
อ๋อ กดกิ่งเอาของ เอาของเคลี้ยงด้วยเออ
เออเขาบอกว่าด่าทอด้วยอะไรอย่างเงี้ยในยามวิกาลคือกลางดึกของวันที่วันพฤหัสที่สิบแปดที่ผ่านมาสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมานะ
ถูก อืม อืม แต่ทางเราก็ได้ติดต่อไปถึงมารี
ทาง ใช่ซึ่งตอนนี้มารีอยู่ที่จังหวัดนครนายกกำลังถ่ายละครเรื่องแม่เปียดื้ออยู่
เออ แม่แปรดื้อถูกต้อง
อืมก็คือก็เลยได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของมารีแทนก็ทางพี่ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยพี่กบเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังว่า
อืม ชี้แจงว่า
เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงอ่าวันวันคืนวันที่สิบแปดเนี่ยมีเรื่องราวเกิดขึ้นจริงและมารีอ่ะก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงแต่เรื่องไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
อืม จ้ะ อืม ยังไงพี่
เพราะว่าคนที่คือมารีเนี่ยไปเป็นเพื่อนของเพื่อนคือน้องดีดี้ซึ่งตอนนี้
อื มดีดีนะ
น้องดีดี้เข้าประกวดเซเว่นทีน
อ่า
อ่ากำลังอยู่ในช่วงเข้าประกวดเซเว่นทีน
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการประกาศผล
เดี๋ยวเร็วนี้จะมีการตัดสินเนาะอืม
ใช่แล้วน้องดีดี้กับน้องอีฟเนี่ยมีปัญหากันแล้วน้องอีฟเนี่ยดันเอามาเอาชื่อของมารีมาพ่วงด้วย
อื ม เพราะมารีดังสุดนะในจากที่ดูจากที่ดูในรายชื่อดีดีอีฟอีฟนี่ใครก็ไม่รู้ดีดีก็เพิ่งประกวด
อ๋อคือ อ่า
ส่วนมารีนี่ดังสุดอันดับนี้อ่ะอ่ะก็เลยเอา
อ่าก็เขาก็บอกว่า
มาติงหน่อย
แล้วก็คือ
อืม
เนี่ยก็คือมันมีหลายอย่างคือเขาบอกว่าน้องอีฟเนี่ย
อืม
เอาภาพ
ภาพที่แบบมารีเคยแบบจูจุ๊บกับเพื่อนสาวเพื่อนทอมเขาบอกเป็นทอม
อ่า อ่าน้อง เขาบอกเป็นผู้หญิงไม่ใช่เป็นเป็นน้องคือจูจูกับน้องดีดี้นี่แหละอืม
เออ แล้วก็มีรูปที่แบบ
อ่าเป็นภาพที่เหมือนว่ามารีกำลังสูบบุหรี่อยู่
เอ อสูบบุหรี่เออ
อ่าเอาออกมาปล่อยภาพแล้วคือทางดีดี้กับมารีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ย
แต่อืม ไม่แฟร์นะอืม
มันนานแล้วทำไมถึงแบบเอามาคือต้องการที่มี
เล่นงานกันอีกต้องการอะไรเออ
ใช่ ซึ่งในวันที่เกิดเหตุเนี่ยทางทางผู้จัดการมารียืนยันว่า
อืม
เด็กๆเนี่ยคือตัวน้องมารีและเพื่อนๆเนี่ยไปเนี่ยไม่ได้ไปแค่เป็นกลุ่มเด็กเท่านั้นมีผู้ปกครองคือ
อืม อืม อ๋อแต่ว่าจะมีผู้ปกครองไปด้วย
พ่อแม่ของน้องดีดี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องราวเหตุการณ์ที่ว่าไปก่อกวนก่อการวิวาทเนี่ยคือไม่จริง
อืม อืม เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยมาจากการที่
อืม
น้องอีฟเนี่ยคนที่เป็นคู่
คู่กรณีเนี่ย
คู่กรณีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่เก็บรูปทั้งหมดแล้วก็เป็นคนเอามาปล่อย
อืม ใช
แล้วก็ทำให้มีการผูกเรื่องขึ้นมาว่าแบบมารีกับน้องดีดี้เนี่ยไปตามแบบเหมือนจะไปแบบเฮ้ยทำอย่างนี้เพื่อเพื่ออะไรอะไรอย่างนี้อืม
่ ดีดี้อืม ใช่ เขาแล้วเขาบอกว่าคือนางทางน้องอีฟเนี่ย
จ้ะ
เขาอะให้คือบอกว่ามีการออกหมายจับ
อืม
อ่าคือไม่ใช่ไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ซึ่งเรื่องที่จะไปแจ้งความเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องเมื่อปีห้าสิบ
ซึ่งถ้านับไปจริงๆก็ห้าปีแล
ห้าปีคือห้าปีที่แล้วเนี่ยคู่กรณีสองคู่เนี้ยก็คือมีเรื่องกันมาแล้ว
้ วเออ มีเรื่องกันมาก่อนจริง
แล้ว ทางกลุ่มมารีก็คงมีการไปปะทะกับน้องอีฟและทางน้องอีฟเนี่ยก็ไปแจ้งความ
อืม ถูก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องตั้งแต่ห้าปีที่แล้วนะเออ
ใช่คือถ้าเราจำไม่ผิดคือในใน ใบบันทึกประจำวันที่ไปแจ้งเนี่ยคือสิบห้าตุลาห้าสิบก็คือห้าปีและรูปที่ทางน้องอีฟเนี่ยปล่อยมาเนี่ยก็คือรูปที่เราทางน้องอีฟมีทั้งรูปทั้งรูปสูบบุหรี่ทั้งรูปต่างๆเนี่ยคือเมื่อหกปีที่แล้วซึ่งมารียังเรียนอยู่
ใช่ สิบห้าตุลาห้าศูนย์ อืม ใช่ นามาเรนะ อืม ใช่ ยังเรียนอยู่แล้วก็ยังไม่เข้าไม่เข้าวงการด้วยซ้ำละครเรื่องแรกยังไม่เกิดเลยด้วยเออ
วงการ ใช่ ใช่แล้วคือทางทางผู้จัดการมารีก็บอกว่าทาง
อืม
เขาอ่ะก็รู้สึกว่าทำไมถึง
ต้องทำแบบนี้ด้วยเออ
ทำไมถึงเอาภาพเก่ามาปล่อยและอีกอย่างหนึ่งคือรูปที่สูบบุหรี่เนี่ยคือเกิดจากความคึกคะนองเขายอมรับว่ารูปดังกล่าวเป็นมารีจริงนะ
อืม อืม
แต่เกิดจากความคึกคะนองของเด็ก
อื
ในวัยอายุสิบกว่า
ม ถูก
คือมารีอ่ะลึกสนุกกับเพื่อนคือถามว่าตัวมารีสูบบุหรี่ไหมทางผู้จัดการและคุณแม่ยืนยันว่าน้องมารีไม่ได้สูบบุหรี่แต่เกิดจากความ
อืม อืมแค่แบบเอามาโพสต์
ใช่คือความ
ตอนเป็นเด็กฉันก็เป็นฉันแบบเอ้ยเก๋ๆเอามาถือเล่นอย่างนี้เออ
คือเล่นกัน ใช่ถือเล่นแล้วคือมีหลายภาพเขาบอกมีหลายภาพมีภาพส่วนตัวที่เป็นถ่ายเป็นชุดบิกินี่เขาบอกว่าคือมารีเนี่ยเรียนโรงเรียนนานาชาติ
อืม เป็นแบบฝรั่ง หัวฝรั่งอ่ะ
ใช่แล้วคือน้องอีฟเนี่ยเจ้าของคนคนที่มีรูปเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกัน
เออ อืม เคยเป็นเคยอยู่กลุ่มเดียวกันแล้วเกิดการทะเลาะกันเอาว่างั้นอืม
ใช่ เออเขาก็เลยบอกว่าแต่เรื่องนี้ทางช่องสามก็ได้รับทราบแล้วนะ
ใช่
ส่วนเรื่องที่ว่ามารีเนี่ยถอยรถชนอีกรถอีกคันหนึ่งเขาบอกว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยเป็นพ่อของน้องดีดี้ครับเออ
อืม อันนี้จริงไหม อ๋อ เป็นคุณพ่อเป็นคนถอยมา
ใช่ซึ่งมารีตอนนี้ก็คือถ่ายละครอยู่ถามว่าทราบข่าวไหมทราบข่าวแล้วและรู้เรื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้คือเรื่อง
นะ ทราบ อืม
คือเรื่องในวันที่สิบแปดที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยคือไม่มีการแจ้งความอะไร
อืม แต่ถ้าถ้านับไปถึง
เมื่อห้าห้าปีที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของกฎหมายไปว่าเขาไปตกลงกันยังไงอันนี้เราเราไม่รู้เพราะมันนานมาห้าปีแล้ว
ห้าปีก็ห้าปีที่แล้ว ใช่ อืม ซึ่งยืนยันได้ว่าคงจะไม่ใช่เป็นการเขียนเอ่อพศผิดแน่นอนนะคะ
ใช่ ทางตำรวจจะเขียนผิดเลยเหรอโอ้คงไม่ใช
อืมมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเออ
่ก็คืออันนี้คือเรื่องราวที่ที่ทางมารีก็คือเราเอามาทั้งสองฝ่ายนะเพราะว่าทางฝ่ายน้องอีฟเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยมีเขามีภาพที่กลุ่มมารีไปยืนอยู่หน้าบ้าน่เขานะมีแบบคุณแม่ถ่ายไว้แต่ภาพดังกล่าวก็ไม่ได้บ่งบอกนะว่าจะไปก่อกวนเลยคือเป็นเด็กยืนกลุ่มหนึ่งส่วนทางมารีก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปก่อกวนแค่ไปถามว่าสิ่งที่ทำเนี่ยต้องการอะไรแล้วเขาก็บอกว่าแล้วเขาก็ไม่ได้แบบไปทำร้ายร่างกายหรือ
อืม ถูก ใช อืม ใช่ อืม เพื่ออะไรเออ ใช่
ทำอันตรายเออเขาบอกเพราะว่าทางน้องอีฟก็อยู่ในบ้าน
ถูกแล้ว อืม เพราะในบ้านก็ไม่มีใครใครออกมาเปิดประตูใช่ไหมล่ะเออ
ใช่แล้วก็คือตอนนี้ทางช่องรับรู้แล้วแล้วทางช่องก็ได้รับทราบแต่ตอนนี้คือเมื่อได้รับทราบจากทางมารีทางช่องรู้สึกว่ามันไม่ได้มีคือ
อืม ผลกระทบอะไรกับงาน
ใช่ไม่มีผลกระทบอะไรกับงาน
หรือภาพลักษณ์อยู่แล้วนะอืม
ใช่ก็ ก็ก็เคลียร์กันไปนะก็
แต่ก็ เคลียร์ไป
จริงๆแล้วคือต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ย
อืม
ถ้าเอาจริงๆแล้วก็คือเหมือนเด็กทะเลาะกัน
ใช่ เป็นเด็กทะเลาะกันเป็นเด็กผู้หญิงชะนีตบตีกันเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
ซึ่งสังคมไทยทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีเยอะอยู่แล้วนะเออถ้าแบบเป็นกระเทยแล้วไปตีผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเออว่าไปอย่างนะ
เออแต่ อ่าก็
เออ
อยากให้เอาไปเคลียร์กันนะเพราะว่าพอปล่อ่ยมาอย่างเงี้ยเสียทั้งสองฝ่ายคือต้องยอมรับว่ามารีก็เสียกับภาพที่ออกมาการที่แบบมีรูปหลุดสูบบุหรี่หรืออะไรก็ตาม
ใช ถูก อืม ใช่
ก็ด้วยภาพลักษณ์ของการเป็นนางเอกก็เสียภาพลักษณ์ส่วนน้องอีฟก็เสียภาพลักษณ์ตรงที่บอกว่าคนก็จะไปกล่าวหาว่าน้องอ่ะมาเกาะดังหรือเปล่าต้องการที่สกัดดาวรุ่งมารีหรือเปล่าอ่าก็คือเสียทั้งสองฝ่าย
อ่า ใช่ เออ อืม หรือมีอีก หรือมีอีกกระแสหนึ่งน้องดีดี้กำลังจะเข้าวงการ ก็ตีกัน
อ่ะก็สนุกอะ
ก็ตีความกันไปแล้วก็ไปเอาข่าวก็ไปตามข่าวได้นะอืม
เออ เออก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ครบสิบปี Seventeen นะอ่ะ
ใช่ อ่ะ มาข่าวต่อไปดีกว่า
มา
อันนี้ก็แบบดูเดือดเลือดพล่านเหมือนกันเลือดพล่านหรือเปล่าเลือดสาดหรือเปล่า
อะไร ทำไม
คู่นี้ไงโฟกับพีทเขาแบบ เพลง รักร้าวแล้วรักร้าวเออ
ก็คือ อ่ะก็คือเมื่อคราวที่แล้วเราเคยบอกไปแล้วว่าเราคุยกับพีททางพีทก็บอกว่าเขาไม่อยากบ่อกว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงแต่ก็คือ
ใช ก็เลยโบยไปทางโฟว่าเออให้โฟมาพูด
โฟ โฟก็เลยออกมาเต็มๆเลยจ้าว่า
ก็เลยบอกมาเลยจ้ะว่าโอเคฉันเลิกกับเธอแล้วก็ไม่ยอมกลับไปเป็นเพื่อนกับเธอด้วยพีทเออ
เขาบอกว่า
อืม
ตอนนี้ไม่มีทาง return แน่เพราะคู่เนี้ยเขารักเราก็เลิกกันมาเขาบอกว่าไม่มีทาง
ใช่
return และไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้
ถูกต้องที่สุดเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็แบบว่ามันมีหลายตัวละครเกิดขึ้นมานะคุณผู้ชมต้องเล่าเท้าความไปถึงตอนที่แบบมีช่วงที่มันช่วงหนึ่งที่บอกว่าเอ่อก่อนก่อนคอนเสิร์ตไอเนี่ย
อืม เยอะมาก อ่าอ่านี่
Destiny กามิกาเซ่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็แบบ
อ่า
มีการไปแบบเหมือนแบบทวงของการทวงของคนรักอะไรอย่างนี้
อ่า
ซึ่งมีตัวละครเกิดขึ้นมาก็คือมิ้นท์ณัฐวรานั่นเอง ซึ่งอยู่ๆเนี่ยมาจากไหนโผล่มาจากทางไหนก็ไม่รู้เออ
อ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้มินนวราจริงๆเรื่องมินนวรารู้มาสักพักแล้วรู้ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องเรื่องนี้ขึ้นเพราะว่าทาง
อืม เออ อืม
มิ้นเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเอง
อืม ยังไง
คือมิ้นกับพิษเนี่ยเขารู้จักกันเพราะว่าพิษเนี่ยเป็นเพื่อนของเพื่อนมิ้นแล้ววันนั้นก็คือเหมือนมีการคุยกันแล้ววันนั้นน่ะมิ้นน่ะไปกินข้าวกับเพื่อน
อืม ไปทานข้าวอืม
อ่าที่คริสตัลดีไซน์
อืม
พอไปทานข้าวกับเพื่อนเสร็จพิษเขาก็คืออยู่แถวนั้นแล้วก็คือโทรมาหาเพื่อนว่าเอ้ยอยู่ไหนอะไรเงี้ยคือโทรหาเพื่อนมิ้นนะแล้วก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมาอ่ะแล้วก็มาเจอมิ้น
เอ้ย เดี๋ยวมาหาเออ อืม อืม
ซึ่งพอเจอมิ้นด้วยความที่พิษก็ดารามิ้นก็ดาราก็มีการทักทายกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะอยู่ๆโฟก็เดินเข้ามาจ้ะ
ถูก อืม ตัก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 
แล้วก็
พีทกลับบ้านเธอ เอ้ย ฉันเล่าเกินจริงหรือเปล่าอ่ะ
ก็บอกว่าเอ้ยโฟเขาก็เอ้ยคือเขาไม่ได้ว่าอะไรมิ้นนะคือเขาบอกให้พีทกลับเถอะอะไรเงี้ย
อืม ให้พีทกลับบ้านเถอะอย่างเงี้ยง่วงนอนแล้ว
ใช่จากที่ที่มีสายรายงานด้วยนะเขาก็บอกว่าพีทอ่ะก็พูดกับโฟว่าพูดกลางกลางกลางกลุ่มเลยว่า
เออ ว่าว่า
ก็เลิกกันแล้วนี่
เออ
เราเลิกกันแล้วถึงทำไมถึงต้องมายุ่งด้วยอ่า
เออเหรอ
เป็นไงล่ะคะ
มันใช่ไหมล่ะนี่
อ่ามันแทรกไว้แล้วอยู่ๆทั้งสองคนพีทกับโฟก็
เออ กระจุดกระชากลากถูกันไป
ลากกันหายไป อ่าลากหายกันไปแล้วก็เดินกลับมาทางมิ้นกับเพื่อนก็งงว่าเอ๊ะอะไรวะเออเกิดอะไรขึ้นงง
อืม เกิดอะไรขึ้น เมื่อสักครู่มันเป็นละครอะไรหรือเปล่าฉันได้ดูละครเรื่องหนึ่งอืม
เออคือแบบว่าพี่ ใช่พอพีทกับโฟเดินกลับมาทางพีทก็บอกมิ้นว่ากับเพื่อนมิ้นเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนพีทเนี่ยบอกว่าเอ้ยขอกลับก่อนแล้วก็หายกลับไปมิ้นก็บอกว่าก็งงอยู่เหมือนกันแล้วก็คือมีข่าวห่ลุดออกมาว่ามิ้นเป็นมือที่สาม
อืม อืม ใช อืม
มิ้นเขาก็เราไปคุยกับมิ้นมามิ้นก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้เป็นมือที่สามนะเพราะว่าไม่ได้แบบสนิทสนมกันขนาดนั้นนะ
จ้ะ อืม ใช่ก็งงงๆนะอืม
คือ เออคืองงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอีกอย่างคือตอนนี้มิ้นเขาก็มีคนที่เขาดูดูอยู่
ถูก
อ่าเขาบอกว่าจะเป็นคนนอกวงการเขาก็เขาก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ไม่ไม่ใช่แน่นอนอย่าจับเขาไปหางเล่ด้วย
อืม <laughs> ใช่อย่าอย่าอย่าโดยเด็ดขาดอืม
อ่า ใช่ซึ่งทางโฟก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะจะเรื่องของมือที่สามหรือเปล่าอันนี้เขาบอกว่าไม่ตอบแต่เขาบอกว่าแต่เกิดขึ้นที่ตัวพิษนั่นแหละ
อืม แต่เราก็ ยังไม่อยากจะปักใจเชื่อสักเท่าไหร่ว่า
อ้าวก็โฟเขาปฏิเสธแล้วว่าอันต้นซันชายที่มีข่าวก็ไม่ใช
เออ แล้วเป๊กล่ะเป๊กเป๊ก
่ โฟเขาบอกว่าเป๊กเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
อ่ะแสดงว่าเป๊กนี่เข้าข่ายเข้าข่ายวงวงกลมไว้
อ่าเขาบอกเป็นเพื่อนกันตอนนี้ ตอนนี้คืออยากยังไม่มีใครโสดสนิทยังไม่อยากเปิดรับใคร
เออ อ่ะแล้วมีคนอื่นอีกไหมคนอื่น
โอ้ก็ไม่รู้นะ
ก็เยอะอยู่
เออเขาก็มีข่าวว่าอยากให้กลับไปคืนดีกับเชนเชนธนาเพราะเชนเขาก็โสด
โอ้ตายแล้ว ก็ไกลอยู่นะ
เออแต่ก็ก็โฟก็บอกว่าเชนก็เพื่อนกัน
เออ แต่เชน เชนก็ก็ก็เพิ่งโสดใช่ไหมล่ะเออ
เออก็เพิ่งโสดก็เพื่อนกันก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ใช
ส่วน่ หนุ่มพิษก็ต้อง
ก็ไปหา
หาต้องไปหาทางว่าคือคือต้องไปไปถามทางพิษว่าเนี่ยโฟเขาว่าอย่างเงี้ยเพราะโฟพูดถึงขั้นว่าผู้ชายคนนี้ไม่เอาอ่ะ
หาทางว่า เออ เออแล้วพอแล้วแล้วพิษเอาหรือเปล่าต้องถามพิษด้วยต้องถามพิษอย่างนี้ว่าพิษยังจะคบโฟไหมอะไรอย่างนี้
คือมันร้ายแรงนะ ไม่คือมันก็ร้ายแรงนะ
เออ
พูดถึงกันแล้วอะว่าอยู่ๆก็แบบถูกเข้าใจว่าถูกถูกผู้หญิงคนที่เคยคบกันเป็นแฟนแล้วบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ไหวจะเคลียร์
อืม แล้วตอนที่ว่าแล้วตอนที่คบกันแบบหวานเวอร์ล่ะ
เออ
เออ
นะก็ก็
นะ
ก็โอเคอ่ะก็งงๆอ่ะดีอ่ะ
ก็สงสัยก็ ก็โอเคสำหรับเรื่องความรักของดาราก็เข้าใจ
แต่ก็ดีใจอย่างหนึ่งนะ
ยังไง
ว่าคู่นี้เขาโฟเขาบอกแล้วเลิกแน่นอนไม่มี return
อ่ะเลิกคุณผู้ชมคะจำคำไว้คำคำนี้ไว้ดีๆค่ะ
เลิกแน่นอนจ้ะไม่มี return นะจ๊ะ
รี ไม่มี return นะโอเค
อ่า